นะครับ
การแสดงชุดต่อไป
ครับผม
ถือว่าเป็นสีน้ำเงินเลย
ทำไมฮะ
ไฮไลท์
ที่เข้าไปเรียนกับช่อง
ครับ
3นะครับก็เป็นการแสดงเอาอะไรศิลปะวัฒนธรรมไทยเอามาโชว์กัน นะครับ
เดี๋ยว
ยัง
อย่าโม้มากเพราะรู้สึกจะเป็นหนูที่อำเภอเมือง
ครับผม
เป็นจากครับเมือง
ฮะ
เพราะฉะนั้นนะครับท่านประธานครับนะฮะ
ครับผม
ท่านเตรียมรางวัลไว้ด้วยนะท่าน ไอตัวนี้พระอภัยมณีเหรอ
นี่แหละ
ไม่ใช่เหรอ praapai01 เหรอใช่
อ๋อ praapai01 อ๋อ praapai01 มันถูไอ้ร่องนมนางยักษ์มากไปหน่อย
นึกว่าสินสมุทร เป็นพระอภัยมณีได้นะเพราะนิสัยเขาได้ มีเมียหลายคน
อ้าว
เอา
ครับ อันตัวเรามีนาม ว่าพระอภัยมณี ถึงใครจะมองเป็นกุมารทอง ก็อยากจะบอกว่า ก็พระอภัยมณี ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคอสตูมมันแต่งอะไรของมัน นะครับ
เขาใช้มาตรฐานไหนคัดเลือกนักแสดงครับ
ครับ เราอยากจะบอกว่า เรามีความสามารถ เรื่องการเป่าปี่ ครับ ปกติใช้แต่ดูด เพิ่งมารู้ว่าปี่มันใช้เป่า ก็วันนี้แหละ นะครับ ฮะ
พี่อย่าแซวเดี๋ยวมันลืมเนื้อ
ครับ ชั่วโมงนี้ขอความกรุณาอย่าแซวนะครับ
ครับ
บอกตามตรงบทเพิ่งได้รับ
สบายใจได้
ก่อนหน้าแสดง30 นาที
รุ่นเนี้ยไม่ลืมเนื้อหรอก ยังไม่เห็นเนื้อเลย มึงเล่นไปเลย
เอาละสิไปไม่ถูก
เอาเลยไอทิศ
เอาจับมาสักตอนหนึ่งจับมาสักตอนหนึ่ง
อยากจะบอกตามตรง ว่าที่กล้าทำและมายืนตรงนี้
จ้า
เพราะมีคนบอกว่าผมจะได้ 4%
โอ้ สบายใจไหมโหน่งเอ้ยมึงโดนหลอกแล้ว
อยากจะบอกอย่างเต็มใจว่า ผมชื่อจารุพัฒน์ครับ ครับ เดี๋ยวอ๋อ
อลังการงานเสียวมากเลยนะ
สร้างครับ
นะ
อยากเป็น praapai01
ฮ่าฮ่า วันนี้ ได้ออกมาหากินข้างนอกรู้สึกว่ามีความสุขจังเลย เมื่อคืนฝันว่างูเขียวรัดสงสัยว่าวันนี้เราจะได้เจอเนื้อคู่ซะแล้ว
จะชกมวยแล้วผิดเพลงไหมพี่ พี่ผิดเพลงไหม
เฮ้ย เดี๋ยว เอาใหม่
เอาเลยพี่ ได้สาวเท่านี้
อุ๊ย เสียงใครมาเป่าปี่แถวนี้ อุ๊ยตายไว้กรี๊ด พ่อหนุ่มคนนี้หน้าตาดีจังเลย
โอ้ยเอาเรื่องจริงมาพูด
สงสัยว่าเราเนี่ยจะจับไปทำสามีคนที่ 99 ซะแล้วไม่ได้การละ เราจะต้องแปลงกลายเป็นสาวงามให้ชายหนุ่มผู้นี้หลงไหลให้ได้
เฮ้ยพี่ไม่ต้องแปลงก็ได้มั้ง
แม่ ยังไม่ได้จัดสักดอกเลยรีบแปลงจริงๆ โอ้โห
พ่อหนุ่มรูปงาม ไม่ทราบมาทำอะไรแถวนี้คะ
แม่งเนื้อนมไข่จริงๆ
นี่ขนาดแปลงกายแล้วนะแปลงจากไม่สวยเป็นสวยนะคะ
แปลงคืนได้ไหม เรามีชื่อว่า praapai01
อ่าฮะ
เรามีความสามารถในการประปี ตอนนี้ก็ตั้งใจที่จะไปเกาะแก้วพิสดาร นะครับแล้วเจ้าเป็นใครเล่าบอกเราได้ไหม เช็ดปากก่อนไหม มันมากเลยปากอะ
ใครอยากได้ใครวะ
คือหม่อมฉัน เป็น นางไม้เทพธิดาแห่งนี้บนเพคะ อยากจะทำความรู้จักกับ เสด็จพี่ praapai01 เพคะ
ก็ สวยอย่างนี้เราคงไม่ต้องทำความรู้จักแล้วล่ะ
เอาไปเลยนะคะ
จัดเลยไหม เพื่อความสมจริงในการแสดงทุกอย่างนะครับเป็นการแสดง
หม่อมฉันอายนะพี่คะ
ไปหลังฉากไหมน้อง
โอ้โห
พ่อจะจัดเต็มเลยจริง
เด็กพี่
ครับ
เด็กพี่อยู่ก่อน น้องลืมเป่ามน
โอ้โห โดนหอกไม่ต้องเป่าแล้ว
น้องจะต้องเป่ามนให้เด็กพี่หลงไหล
บอกตามตรงชั่วโมงนี้ไม่ต้องเป่าหรอก
โอ้ เล่นจริงจริงจริงเว้ย โอ้โห รุ่นนี้สบายใจยังไงก็ไม่ท้อง เสร็จตั้งแต่ล็อกนมแล้ว
น้องถ้าน้องใช้แป้งฝุ่นพี่จะไม่ว่าเลยอะ
อ่าฮะ
เหมือนน้องใช้แป้งมันยังไงก็ไม่รู้อะ
เด็กพี่ไหมคะ อันนี้น้องก็ตั้งท้องมานานแล้ว เราได้เสียกันเมื่อกี้เด็ก
เดี๋ยว กูได้ตอนไหนวะ
ไอ้โดน
คือยังไม่รู้เลยว่าได้ตอนไหน
เอ็งอย่าเอาคำพูดเดิมๆมาใช้
โอ้
น้องรู้นะเพคะว่าเด็กพี่อยากได้คนนู้นน่ะ
แม่ก็อย่าเอาเรื่องจริงมาพูดสิ
เด็ก
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บ ขอนอกเวลาแป๊บเดียว ใครมีเช็ดชู่ไหมครับผมมองไม่เห็น
เฮ้ยตอนนี้มีกางเกงในอย่างเดียวที่ไม่เลอะเช็คกางเกงใน
พี่
แป้งหกแป้งหก
แล้วพี่เชื่อไหมครับว่าถอดยิ่งมองไม่เห็นพี่
โอ้โห
ขอแว่นคืนด้วยครับ
ลำบากกับไอ้คนพิการอย่างนี้
เด็กพี่ไหมคะ
ครับ
เรา
มันเขี้ยว คือผมโดนมนไง
ไม่ต้องใส่แล้วถอดแว่นแล้วดูดีแล้ว
เด็กพี่ไหมคะ
ครับ
โอ้ นี่มันต้องมีต้องนี้4% อย่าเพิ่งร้อน 4% แล้วตอนนี้เอาแบงค์ร้อยไปก่อน
จาก4เปลี่ยนเป็น6ได้ไหมครับ
โอ้โหไอ้นี่ได้คืบยาว2
ครับ
เอาตอนไม่แบ่งกายเอาได้ให้ทุกคนให้ทุกคนนะ ครับ
เด็กพี่ไหมคะ
ครับ
เด็กน้องได้ท้องเลยได้คลอดแล้วนะเพคะ
ครับ
มีคลอดแล้วนะเพคะ ลูกสีสมุทร
เอามีลูก
เราอยู่ไหนอ๋อลูกสีสมุทรมาแล้ว
ลูกเรานี่น่ารัก นั่งลูกนั่ง
ลูกมานั่งกันลูกมานั่งกัน
แต่เด็กป้า
ได้ เชิญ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 
เป็นไงบ้างลูก ได้เกิดเป็นคนกับยักษ์เป็นไงบ้างลูก
ยังไม่รู้ตัวเองเป็นคนหรือเป็นยักษ์เลย
เหรอ
เปลี่ยนไปเยอะ บอกทำสูง ยิ่งดู เดี๋ยวนะอ๋อลูกศิษย์สมุน
เนี่ยเด็กพี่ดูสิเพคะว่าลูกเราเหมือนใคร
เหมือนป้า
เหมือนแม่
โอ้ยลักษณะเหมือนป้าชัดๆ
ไม่อยากเหมือนแม่ เหมือนแม่คนนู้นดีกว่า
ว้าย ลูกใจร้าย
บอกตามตรงชั่วโมงนี้คิดแต่เดี๋ยวเมื่อไหร่มึงจะแปลงกาย คือ ถ้าแปลงกายเมื่อไหร่กูจับเลยจริงๆเมื่อไหร่จะแปลงกายไง ฮะ อะไรนะ คือ นี่แม่เดี๋ยวชื่ออะไรนะลืม
น้องผีเสื้อสมุทรสงคราม
น้องผีเสื้อจ้า
ขาเด็กพี่
บอกตามตรงนะ
เพคะ น้องเสื้อทรงสวยงามใช่ไหมเพคะ
แม่เจ้า คือบางทีมันไม่ต้องมีคำบรรยายมันก็เห็น
อ๋อ
คือตอนนี้พี่มีความรู้สึกว่าน้องใหญ่ขึ้นนะ ใหญ่
พี่เด็กพี่ไม่ชอบใหญ่ๆเลยเพคะ
พ่อจำอะไรอ่ะ
อะไรนะ
มาใครอ่ะ
นั่นแหละอย่างที่ลูกเห็นนั่นแหละ นะ พี่ว่าน้องควรจะต้องเข้า ออกกำลังกายบ้างแล้วล่ะฟิตเนส นี่ตอนนี้พ่อ ฮะ ครับ ตอนนี้คือ ตัวพ่อเนี่ยนะก็ได้ข่าวมาว่าสาธารณสุขอ่ะเขามีสูตรการลดน้ำหนัก
เหรอเพคะ
เรื่องการกิน หญ้าแทนผัก
อ๋อกินหญ้าแทนผัก
ครับผม
น่าสนใจนะเพคะ หญ้าอะไรบ้างเพคะหญ้าอ่อนวัวแก่กินหญ้าอ่อนใช่ไหมเพคะ
จ้า พี่ก็อย่าเอาเรื่องจริงที่มาพูด นะครับ นะก็ เมื่อคือ พ่อได้ยินมาว่ามันมีสูตรจานสุขภาพ212 224 236อะไรนั่นแหละ
250 262 276 286นะเพคะ
นะ ไปลดน้ำหนักเลยไปลดน้ำหนักไหม
ใช่แม่น่าไปนะ จะได้สวย
ๆเพราะว่า
แม่มาโย
ไป
แม่ไปได้เลย
จ้า
เดี๋ยวอยู่กับพ่อ
แม่ไปเข้าคอร์สดีแพ็ค ไปเข้าคอร์สดีแพ็คสัก
ได้
4-5 ปี
เดี๋ยวแม่กับแม่จะผอม
แม่ไปสัก5 ปีนะหนูอยู่กับป้า
5 ปีนานไปอะลูก
ไม่เป็นไรหนูอยู่ก็ได้
5 ปีเดี๋ยวกลับมาก็สั่งย้ายไปอนามัยอื่นแล้วอะ
เดี๋ยวจ้าเมียจ้าแป๊บนึง นมเมียเป็นไรหรอ นมมันจะหล่น
มันใหญ่ไงเพคะ
อ้าวเหรอ
มันใหญ่อะ
อยู่บ้านไม่เห็นเป็นงี้เลยอ่ะ
ที่บ้านนั่นเหรอเพคะ
อะไรนะ คือบอกตามตรงนะครับ ผมเริ่มสับสนจริงว่าที่ไหนคือที่บ้านจริง ตกลงเมียไปคอร์สนี่แหละ
โอเค
นะ
เดี๋ยวหม่อมฉันจะไป กินผักกินหญ้าลดอ้วนลดพุงลดออกกำลังกาย สัก3 วันพอนะเพคะ
ไม่พอ
มันน้อยไปปะ
3 วันต่อสัปดาห์นะเพคะ
อ๋อครับครับครับ
งั้นลูกสินสมุทรกับเสด็จพี่
โอ้ยใหญ่อย่างนั้นเหรอ
ถ้าเล่นอย่างเงี้ยอย่านั่นเลย อยู่บ้านไม่ค่อยได้ทำครับพี่
หนูจำมั่ง
อ๋ออยู่ทำมั่งนะ
ไม่ได้ของพ่อคนเดียว เดี๋ยวเด็กน้องมานะเพคะอยู่กันดีๆนะ อย่าหนีไปไหนนะ
จ้าไม่หนีอยู่แล้วแหมเมียอึ่มซะขนาดนี้
เดี๋ยวก่อนยังไงก็ขอเก็บ
แม่
งั้น
บอกตามตรงนะจะเอาอะไรเอาได้พวงเนี้ย
งั้นเด็กน้องไปก่อนนะเพคะ
จ้า
กลับมาเร็วๆนะ
บ๊ายบายเมียรักบ๊ายบาย ไม่มีของผมหรอกครับ นี่
ป้า
ครับ
แม่
จริงๆเลยสุสาครรักแม่ไหม
ไม่รักเป็นยักษ์นะ
เนี่ย ถ้าผมพูดตรงๆมันก็ไม่หายเยอะ คือตอนเนี้ย
มาเตรียมกันมา
ก่อนที่ผมจะขึ้นมา ผมยอมใจมาเยอะมาก เดี๋ยวตกลงชื่ออะไรนะ สินสมุทร สินสมุทรรักแม่ไหม
คนไหน
เอาแล้วไง ไม่คือแม่เราเป็นยักษ์รู้ใช่ปะ
กลัวหนูกลัวโดนแม่กิน
นั่นแหละคือ ตอนนี้เราคงต้องแอบหนีกันแล้วล่ะเพราะแม่เราไม่อยู่แล้ว
ได้เลยพ่อนี่หนูเล่นเพจอยู่